สวัสดีครับผมเรานำทุกท่านมาที่ Old Trafford ครับมารับชมเกมจำลองการแข่งขันผ่าน FIFA ยี่สิบเอ็ด ในรายการ UEFAChampionsLeague
Please make some noise as we welcome the two teams to the pitch.
รอบ แบ่ง กลุ่มของกลุ่ม F นัดที่สองนะครับประจำวัน ที่ยี่สิบเก้า
Manchester United line up today.
กันยายนเวลาตีสองหรือว่าเช้าตรู่ของวันที่สามสิบ
Number one, David De Gea.
กันยายนเวลา
Number nineteen,
ตีสองนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่าง
Raphael Varane. Number five,
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดวลกับ
Harry Maguire.
บียาร์เรอัลเลยครับซึ่งกลุ่ม F เนี่ยจะประกอบไปด้วยอาตาลันตาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบียาร์เรอัลแล้วก็ยังบอยส์ครับซึ่ง
Number twenty-three, Luke Shaw. Number six, Paul Pogba. Number seventeen,
แฟนๆแมนยูไนเต็ดน่าจะรอคอย
Fred.
การเจอกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วครับ กลุ่มนี้ก็ถือว่า เป็นอีกกลุ่มที่ต้องจับตามองนะครับเพราะว่ามีแมนยูกับบียาร์เรอัลแล้วยังมีอาตาลันตาอีกทีมหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ทีมที่สี่เป็นยังบอยส์นะครับอากับรายชื่อของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับประตูเป็นดาบิดเดคอาครับกำลังมีอารอนมาบิซาก้าราฟาเอลวารานแฮร์รี่แม็กไกวร์ลุคชอครับกลางมีเฟร็ดคู่กับบ็อกบา ส่วนทางรุกเป็นบูโน่แฟร์นันเดสแล้วก็สามประสานในแดนหน้าครับเป็นมาคัสแรดฟอร์ดคริสเตียโนโรนัลโดและจาดอนซันโชครับ ฝั่งของ บียาร์เรอัลนะครับ ประตูเป็นเกโรนิโมลุลลี่กองหลัง
Thank you, Old Trafford.
มีพอนฟอยอายุซามันดี้ราอูออบิโอนเบบิสเอสตูปิยานครับแดนกลางมีเอเตียนกาปูมานูติเกรอสอาบาโตโมเรโนเยเรมีปิโนและหน้าคู่เป็นบุเรดิยากับเคราดโมเรโนแหละครับ
Enjoy the game.
เอาละครับเกมเริ่มครับเป็นแมนยูเจ้าบ้านได้เริ่มก่อนนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับทีมเยือนวันนี้ฝั่งของบียาร์เรอัลนะครับมาในชุดสีเหลืองบุกจากขวาไปซ้ายแมนยูเสียบอลให้กับดิอา ติกิลอส ไหลเร็วมาทางขวาเลยครับเยเรมี่หยอดมาแล้วเป็นวารานครับมงสัตมาพอบาเก็บได้แล้วพลิกหนีจังหวะนี้ แมนยูได้ฟาวล์แล้วครับ โอ้โหเริ่มมาสามนาทีแรกจะมีโอกาสได้ลุ้นทักทายเลยครับฝั่งของทีมเยือนบียาร์เรอัลเลยครับ เจอกันมาแล้วนะครับอย่างที่เรียนไปช่วงแรกรายการสำคัญอย่าง ยูฟ่ายูโรปาลีกนัดชิงครับเกมนั้นแมนยูก็แพ้จุดโทษไปนะครับมาดูว่าเกมนี้จะล้างตาได้หรือไม่สำหรับแมนยู ติกิลอส ให้มาทางขวาดูจะเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับจะเล่นงานลุกชอให้ได้ครับ เปิดออกด้านข้างไปก่อน จะต้องดวลกันวันนี้ก็ฝั่งของลุกชอยเจอกับทางด้านเยเรมิปิโน่ของบียาร์เรอัลนะครับ บอลของแมนยูครับป็อกบา ให้มาที่บูโน่ บูโน่คืนป็อกบา โรโดขยับแล้วป็อกบาวางมาซ้ายน้ำหนักได้ครับแรดฟอร์ด เกี่ยวบอลลง ยังไม่เปิดเข้าไปจะลองเลาะเสี่ยงดู <laughs> ยังติดอยู่แรดฟอร์ดสุดท้ายเจอกับควนฟอยครับแล้วก็ ผู้ตัดสิน ชี้ไปที่เตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ ครับโอกาสได้ลุ้นมีซานโชอยู่ที่มุมธงดูบูโน่จะเล่น เล่นสั้นให้กับซานโชจีมาแล้วหยอดมาครับได้ขึ้นมงไหม <laughs> ยังมงสกัดไว้ได้ครับไอซามันดี้ เอาละโอกาสลุ้นอีกครั้งหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าเปลี่ยนมาอยู่อีกฝั่งแล้วครับจากลูกเตะมุม ขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำแมตช์นี้มากันด้วยนะครับยังมีแมตช์ไหนในรายการ UEFAChampionsLeague รอคอยอยู่นะครับอย่างไรก็ฝาก กดติดตามช anel ของเราไว้ด้วยนะครับ ครับบรูโน่ให้กับซานโชสั้นอีกครั้งหนึ่งหยอดก็ติดยาแล้วครับ ยังได้เตะมุมต่อแล้วครับแมนยู ครั้งที่สามแล้วนะครับ สิบนาทีเสร็จ เตะมุมครั้งที่สามของแมนยูแต่ว่าไม่เล่นสั้นแล้วครับบรูโน่เลือกเปิดมาแล้วได้ขึ้นมงโรนัลโดแล้ว <laughs> โดนไม่เต็มบอลแล้วครับมาไปเข้ามือของลุลลี่ ฝั่งเร็วดีติดแม็กไกวครับแล้วบรูโน่ให้กับโรนัลโดเปิดมาให้กับแรดฟอร์ดครับโอ้โห ยิงตามบอลที่โรนัลโดให้มาได้ยังตรงตัวลุลลี่อยู่อ่ะครับแมนยูเร่งแล้วครับเฟร็ด ออกมาให้กับโรนัลโดโรนัลโดคืนมาเฟร็ดแล้วดูไฟให้กับบรูโน่ซัดครับโอ้โห ติดอบิโอน บอลจังหวะเร่งก็ รีบทำเร็วเลยครับแมนยูนี่ครับ ขวาของบรูโน่ติดบล็อกของราอูล อาบิโอนะครับ ลุ้นจังหวะเตะมุมต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ เริ่มเป็นเกมของเจ้าบ้านชัดเจนมากขึ้นครับซานโชมายาวไปครับเดียช่วยแต่ว่าเขาทางบรูโน่หยอดมาแล้วครับที่ป๊อกบาแล้วโอ้โห โดนจนได้ครับแพ้เบียร์แล้วแล้วเป็นประตูขึ้นนำของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากพอป๊อกบาแล้วครับ ทีที่สิบเจ็ดครับโอ้โหพยายาม โจมตีอยู่นานนะครับแมนยูซานโชจังหวะนี้ยาวไปแล้วบูโน่ครับ เลือกให้กับป็อกบาแล้วครับแล้วโอ้โหโขกได้ยอดเยี่ยมมากครับจังหวะนี้แมนยู ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ จังหวะขึ้นโหม่งนี่ เอาชนะทางด้านเอซูบิญญานมาได้ครับปอกบา ครับเจ้าบ้านได้ประตูที่ต้องการแล้วครับ <laughs> ต้องจับมาเลยครับอุไนเอเมรี่โดนก่อนนะครับในเกมเยือน ฝั่งของโอเลกุนาโซชาครับ สิบเจ็ดนาทีครับเจ้าบ้านครับเกมน่าจะสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามีประตูเกิดขึ้นแล้วครับ
Goal for Manchester United, number six, Paul Pogba.
เอเตงกาปูเพียแล้วพยายามจะจ่อแล้ว โรนัลโดพักได้คืนบรูโน่ครับให้กับเฟร็ด เฟร็ดมาที่คริสเตียโนโรนัลโด แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดให้มาเอ้าแล้วโรนัลโดหลุดมาครับแต่งเข้าขวาแล้วซัดเลยครับโอ้โห โอ้สองประตูต่อศูนย์ครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากคริสเตียโนโรนัลโดครับ โอ้โหประตูแรกมาเร็วแล้วห่างกันเพียงแค่ไม่กี่นาทีครับแมนยูได้ประตูที่สองจากโรนัลโดครับ ยิงได้ เด็ดขาดเหลือเกินโอ้โหดูครับว่าซัดระยะใกล้ๆอย่างนี้เต็มแรงครับโรนัลโด โอ้ลุลลี่หมดสิทธิ์ป้องกันแล้วครับแล้วเป็นประตูที่สองของแมนยูแล้วครับ โอ้สถานการณ์ของ ทีมเยือนหนักเลยครับ <laughs> นึกถึงตอนที่เจอกันนะครับในรายการยูโรปาลีกนัดชิงนะครับ อย่างไรก็ รับชมกันไปก่อนนะ ครับเพราะว่าจำลองการแข่งขันขึ้นมาเท่านั้นครับไม่มีผลการแข่งขันจริงอย่างแน่นอนแล้วครับแล้วก็
Goal for Manchester United, number seven, Cristiano
คู่นี้จะแข่งจริงก็
Ronaldo.
ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับหรือว่า ช่วงเช้าตรู่ของวันที่สามสิบกันยายนนะครับ ก็จะเป็นในคืนของวันพุธแล้วครับรอบดึกเวลาตีสองนะครับคู่นี้ อ่ากาเบรียลต้อง กลับมามีสมาธิกับเกมนะครับโดนแล้วสองประตูเอาแล้วแมนยูดักได้แล้วครับ โรนัลโดมาที่บรูโน่ให้กับแรดฟอร์ดใช้ความเร็วจี้มาในเขตโทษโรนัลโดเราอยู่แรดฟอร์ดยิงเองครับโอ้โห ว่าไม่จ่ายเขาได้กับโรนัลโดครับแรดฟอร์ด โอ้อยากใส่สกอร์บ้างครับนี่ครับรออยู่ครับเยอะเลยครับทั้งป็อกบาโรนัลโดเฟร็ดแต่ว่าแรดฟอร์ดเลือกยิงเองครับแล้วก็ติดเซฟของลุลลี่ ตัวที่สามของแมนยู ยังไม่มาแล้วครับ แล้วก็เต็มมุม ของแมนยูเต็ด ซานโชแต่ก็ไปขอเล่นสั้นบ่อยเลยครับซานโชมาก็เจอเสียบอีกครั้งหนึ่ง เล่นสูตรนี้บ่อยนะครับคู่นี้ นี่ครับย้อนมาดูจังหวะประตูที่สองของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากโรนัลโดนะครับ เป็นเกมที่ถือว่าประตูของเจ้าบ้านเนี่ยได้มาเร็วเหลือเกินนะครับทั้งสองประตูเลย ลูลี่ เปิด ยาวขึ้นมาแล้วเดียเก็บไม่ได้ เอเดนกาโบ ตรงกลางเสร็จเฟรสครับแล้วโรนลโดดึงจังหวะรอป็อกบาให้ซานโช อาบิสก้าเติมไปแล้วครับต้องย้อนมาที่วารานแล้วครับ อาบิสก้ากลับมาป็อกบา ป็อกบายาวเลยครับเสร็จยาแล้ว วาบิสก้ายังมาช่วยแก้ไขได้ครับ ให้กับบรูโน่บรูโน่ไม่ผ่านอาเบโอน ย้อนมา เอสตูปิญาน เดีย ไปข้างหน้าแล้วเพื่อนไม่พร้อมครับเปิดมาก็เสร็จฟานบิสก้าอารัน ช่วยบิสก้า หาช่องมาถึงป็อกบาแล้วครับป็อกบาจะได้ดวล ไม่เสี่ยงคืนโรนัลโดแล้วมีบูโน่ บูโน่ ให้มาที่เฟร็ดเฟร็ดซ้ายมีจับแต่ว่าเจอเยเรมี่ชกบอลไปแล้วครับ เยเรมี่ปีโน่มาที่ดิกิลอสดิกิลอสวางมาพื้นที่ว่างทางขวาสปีดมาไม่ทันครับโอ้โห คือแดนหน้าวันนี้ยังไม่มีโอกาสได้ ลุ้นเข้าไปกดดันฝั่งแนวรับแล้วก็ประตูอย่างดบิดิกาของแมนยูเลยนะครับ แต่พอนำ สองศูนย์ แล้วก็เล่นสบายขึ้นเลยครับแมนยู เปิดยาวมาข้างหน้าครับโรนัลโดเก็บไม่ได้ คนฟอย แล้วโรนัลโดเดี๋ยวไปเบียดแย่งคืนมาได้นะครับเป็นบอลของแมนยูแล้วบูโน่ให้กับโรนัลโด หลุดมาทางซ้าย โรนัลโดยังไม่เปิดครับจะแต่งหาช่องยิงเองแล้วเลือกมาที่ป็อกบา ล็อกอยู่แล้วซ้ายของป็อกบาครับว่าได้จบก็เบาไปครับทดครึ่งแรกสองนาทีที่โอลด์แทฟฟอร์ด หลุดมาใหม่ครับแมนยูยังได้โรนัลโด บูโน่คืนโรนัลโดให้มาที่แรดฟอร์ดแล้วครับแรดฟอร์ดโยกมาแล้วก็ยิงโอ้โห โอ้หลุดกรอบไปครับจบครึ่งแรกครับ เกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ ดูการให้บอลของบูโน่ครับความแม่นยำครับ สิบเจ็ดครั้งนี่คือไม่มีพลาดเลยนะครับ แล้วเป็นครึ่งแรกที่เจ้าบ้านกุมความได้เปรียบนะครับทำให้รูปเกมก็ เป็นฝั่งที่ บียาร์เรอัลเนี่ยจะต้อง แก้ให้ได้นะครับปัญหาในครึ่งแรกที่พวกเขากดดันแมนยูเต็ดไม่ได้ โอกาสจากบรูโน่นะครับยิงไปติดบล็อกแล้วก็จากความต่อเนื่องครับช็อตที่เล่นเตะมุมสั้นกับซานโชแล้วบรูโน่ เห็นป็อกบารออยู่ครับเปิดมาให้แล้วขึ้นโหม่งนี่เอาชนะเอสสุบิญญานมาได้เลยครับ ทำให้ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนแล้วครับแมนยู จากปอป็อกบาครับ หลังจากนั้นไม่กี่นาทีต่อมาครับมาได้ประตูที่สองนะครับจากคริสเตียโนโรนัลโดครับ ได้แอสซิสต์ไปแล้วนะครับมาคัสแรดฟอร์ดแต่ว่ายิงประตูให้ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้นะครับประตูก็พยายามจะ ยิงประตูของตัวเองให้ได้นี่ครับโอกาสนี้ของแรดฟอร์ดนะครับ มีบ็อกบากับโรนัลโดเนี่ยรออยู่ว่าเจ้าตัวขอเองหน่อยแล้วครับ <laughs> เรายิงไปติดเซฟของ เกโรนิโมลุลลี่นะครับ จบครึ่งแรกครับแมนยูนำอยู่สองต่อศูนย์เดี๋ยวมาชมกันต่อครับในครึ่งหลังนะครับเกม UEFAChampionsLeague รอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม F นะครับนัดที่สองครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดวลกับบียาร์เรอัลแข่งจริง ใน ค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเวลาตีสองนะครับหรือว่าจะเข้าสู่ช่วงเช้าตรู่ของวันพฤหัสที่ สามสิบ นั่นเองนะครับเดือนกันยายนเอาละครับโอกาสของแมนยูป็อกบาซัดด้วยซ้ายโอ้ โหอีกครั้งหนึ่งครับที่ลูลี่ ป้องกันช่วยทีมไม่ให้เสียประตูที่สามดึงหนีสวยแล้วครับป็อกบาเข้าซ้ายครับ ตวัดยิงเร็วทันทีครับแต่ว่ายืนตำแหน่งดีอยู่ครับ เซฟป้องกันไปได้ ตัวที่สามแมนยูเต็ดก็ยังคงต้องรอคอยต่อไปนะครับพยายามเร่งความเร็วในการบุกซานโชเล่นสั้นอีกครั้งหนึ่งเอาโยกนี้มาเข้าขวาซานโชผ่านไปสองผ่านสามซานโชยิงเองครับโอ้โห สาม ว่าพาไปแล้ว รอจังหวะที่เอาให้ชัวร์นี่ครับยึกยักหนึ่งครั้งแล้วสองยิงเลยครับอ่า ยังตรงตัวของลุลลี่นะครับ เอาละครับแต่มุมเปิด มาแล้วมงสกัดไปได้ครับแต่เสร็จวานบิสก้าแล้วเฟร็ดให้กับซานโชซานโชเหลือยมา สองด่านไม่ผ่านครับติดพันดี้ เอสุบัญญัน อาบโตโมเรโนหนีมาได้เอาละครับ ดูโอกาสของวิยาเรอัลบ้าง ไปเล่นช้าเสร็จแมนยู เอาละครับดูแรดฟอร์ดให้มาที่โรนัลโด สามศูนย์แต่ว่าน่าจะ น่าจะล้ำหน้าครับมีธงแล้วครับ <laughs> เจ้าตัว ก็ล้ำชัดเจนครับ จุดไฟคนเดียวเดียวๆอย่างนี้ ขยับแล้วหรือว่าเนี่ยครับให้ ก็อาจจะสื่อสารกันพลาดไปหน่อยแล้วครับจังหวะแรดฟอร์ดกับโรนัลโด ตัวที่สามเข้าไปแล้วแต่ว่าก็เจอริบคืนนะครับล้ำหน้าไปก่อน
Substitution for Manchester United coming off the pitch,
เอาครับแมนยูมีเปลี่ยนครับ
number six, Paul Pogba,
ส่งเดมยามาติชลงมาครับ
to be replaced by number twenty-one,
แทนปอป็อกบาผู้ทำประตูให้ทีมขึ้นนำนะครับในช่วง ครึ่งแรก ได้พักก่อนนะครับป็อกบา ลูกชอหนุนมาเฟร็ด เก็บได้ให้กับมาติช ตรงกลางวันนี้แมนยูคมหมดเลยนะครับ ถ้าได้ชมเกมที่ดวลกับวูลแฮมตันเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหาในการประกบ อาดามาตาโอเร่นะครับสำหรับเฟร็ดแหละครับแต่ก็ ก็ แมนยูก็ยังสามารถเก็บสามแต้มได้นะครับ มาชม ในนี้กันต่อโอ้โหเรางัดกันอยู่ครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปครับโรนัลโด เลือกเฟร็ดเฟร็ดแต่งเข้าซ้ายเองแล้วเฟร็ดให้มาแรดฟอร์ดโอ้โห โอ้ยังไม่ได้ประตูที่สามครับแมนยู โอ้โหดูครับ ว่า เล่นกันนี่หาโอกาสสร้างสรรค์เกมได้ดีแล้วว่าประตูที่สามนะครับยังจบไม่ได้ครับแมนยู เราแทบไม่ได้เห็น บทบาทของเดกาเลยนะครับในเกมนี้ เอาละครับมีเปลี่ยนครับที่ข้างสนามครับ ชาดอนซันโชได้ไปพักแล้วก็เป็นเมสันกรีนวูดฝั่งของ บียาร์เรอัลก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ต้อง ถอด กุลีดิยาออกครับแล้วก็เป็นปาโกอากาเซลงมาครับ เปิดเต็มมุมมาแล้วมงสกัดมา เคลียร์ทิ้ง ปาโกอากาเซอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนช่วยเก็บไปได้ครับแมนยูลุยต่อเฟร็ด เฟร็ดมา ให้กับมาติชยาวไปแล้วก็ยังได้ครับเฟร็ด อาจจะขึงอยู่ฝ่ายเดียวแล้วครับ ฝั่งของแมนยู อาบิสก้าทุ่มให้กับมาติช ย้อนเฟร็ดเอาละครับหาช่องกรีนวูด กรีนวูดจีหาเลยครับกรีนวูดโยกขวา ยังเปิดไม่ได้วนมาใหม่แล้ว <laughs> ใช่ติดไอสุปญาน เอาดูอากาเซ เอเดงาปูเนี่ยครับตรงกลางครับทำเกมกันช้ากว่านี้ฝั่งของ บียาร์เรอัลนะครับเราต้องวางข้ามมาก็ไม่แม่นยำแล้วครับ กลายเป็นเสียของไปเลยครับโอ้โห แทบไม่เห็นเดกาเลยนะครับในเกมนี้ เราแมนยูมาได้ประตูเร็วแบบนี้ก็ จะบุกมากก็ไม่ได้ครับอาจจะเสียเพิ่มครับบียาร์เรอัลครับ แต่ถ้าแบบนี้ก็ปล่อยให้แมนยูได้มีโอกาสลุ้นเพิ่มประตูได้นะครับ
Substitution for Villarreal C. Coming off the pitch,
อ่ะครับ เปลี่ยนอีกคนเลยครับบียาร์เรอัลครับ
number six, Etienne Capoue.
ส่งฟรองซิส
Coming onto the pitch,
กอกแลงครับลงมาแทนทางด้านเอเตียนกาปูครับ
number nineteen, Francis Coquelin.
บทบาทวันนี้น้อยมากนะครับแดนกลางของบียาร์เรอัลครับ กอกแลงนะครับมาแทน เอเตียนกาปู เปิดขึ้นมาโรนัลโดให้กับเฟร็ด บูโน่แมนยูก็ไม่ได้จะเร่งมากเลยครับไม่มีโอกาสก็ ไม่เร่งรีบ รอชัวร์ๆให้เขาทำ ก็พยายามจะบวกเพิ่มให้ได้ครับ ดูให้มาถึงมาติชก็ติด อาบิโอแล้วครับต้องคืนลูลี่ อาบิโอนออกขวาฮวนฟอย ดูครับแมนยูยังบีบสูงอยู่นะครับ เปิดมาข้างหน้าแม็กควายหนุนไปแล้วครับบอลเข้าทางเฟร็ดบูโน่ให้แรดฟอร์ด ดูชิงเร็วกับเฟร็ด คืนแม็กควายเนี่ยหนุนมาช่วยเชื่อมเกมแล้วครับมาติช ออกมามาพิสก้าจะให้กับโรนัลโดครับจ่ายเบาไปหน่อยครับติดฝั่งของบียาร์เรอัลเอาครับเกมย้อนของ ทีมเยือนบ้าง เคลาดโมเรโนเคลาดโมเรโนอย่างไรครับโอ้โห เข้าข้างหน้าต่างครับไม่โอกาส จะตีตื้นมาของบียาร์เรอัลครับอู้ยิงด้วยซ้ายครับจะเล่นงานดีกาแต่ว่ากลายเป็นแปรไม่ดีหลุดกรอบไปครับ โอ้โห โอกาสสำคัญที่ มีแล้วนี่ครับไม่ได้ประตูตีตื้นมาเนี่ยอาจจะ ถ้าทำได้ในกดดันแมนยูเต็ดได้เลยนะครับเวลาก็ยังเหลือ อยู่พอสมควรแล้วครับ
Substitution for Villarreal,
ยิงไม่ดีครับเคลาดโมเรโน
coming off the pitch, number fourteen, Manu Trigueros,
แล้วก็
to be replaced by
เปลี่ยนอีกหนึ่งครับ
number ten, Iborra.
ถอดทางด้านมานูติเกรอสออกไปครับฝั่ง
Substitution for Manchester United, coming off the pitch,
ของเบียร์แล้วก็ส่ง วิเซนเต้อิบอร่าครับลงมา
number seven, Cristiano Ronaldo,
แมนยูครับส่งอองโต นี่มาร์กซิยา
to be replaced by
ครับลงมาแทนคริสเตีย โน
number twelve,
โรนัลโดครับนาทีที่เจ็ดสิบเก้า
Anthony Martial.
โอ้โหดูครับถ้าประตูเมื่อสักครู่เนี่ยทีมเยือนมายิงได้นี่อีกสิบนาทีสุดท้ายนี่ลุ้นกันมันเลยนะ อ่าครับ มาเตช แมนยูคงจะไม่เปิดโอกาสให้ง่ายๆงั้นอีกแล้วนะครับ ต้องเร่งมาใหม่ครับมาเซียล เฟร็ดบรูโน่ให้กับมาเซียลแล้วได้ยิง <laughs> บทไปครับเราก็ตรงตัวด้วย โอ้โหโอกาสลงมาก็ได้ลุ้นเลยครับตัวนี้มาเซียล อ่าครับแมนยู จะ บุกใหม่แล้วครับบรูโน่บรูโน่โยกไม่ผ่านมันดี้ อีวอล่าอ่าครับขึ้นทางขวาดูบ้างเกลัดโมเรโน่ ไปเองครับฉีกมารับบอล เจอกับลูกช่อ อาร์เบโตโมเรโน่ มีเพื่อนสอดไปให้ติดลูกช่อครับเป็นทุ่มของบียาร์เรอัล เกลัดโมเรโน่ ไหลมาแล้วอิเซเต้บอล่าจะเปิดครับก็ติดเฟรสแล้วครับ แต่มุมของทีมเยือนครับบียาร์เรอัล ดูว่าจะ ตีตื้นมาได้หรือไม่ครับช่วงเวลาที่เหลือเปิดมาครับแล้วขึ้นโมง เป็นมาร์คเจียวครับ พาบอลไปก่อนแล้วดูเรี่ยวแรงลงมาใหม่ๆ ทิ้งยาวพื้นที่ว่างให้กับกรีนวูดทดสี่นาทีครับเกมนี้ อาร์เบโตโมเรโน ให้มาแล้ววาง ฉีกมาทางขวาครับแล้วตวัดไปทันทีครับได้ขึ้นโมงจังหวะนี้โอ้โห ปาโกวากเซ่ครับอาครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับเวียเรียล โอ้โห ดูครับโอกาสไม่กี่ครั้งนะครับที่พวกเขามีโอกาสแล้วมาได้ประตูตีตื้นแล้วครับเป็นหนึ่งต่อสองกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ ไม่รู้ว่าจะมากพอหรือไม่นะครับ พอเข้าสู่ช่วงของการทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับแล้วว่ามงได้ เฉียบขาดมากครับลูกนี้ของบาโกอากาเซ เป็นประตูไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองครับของทีมเยือน อาจจะ มาช้าไปโอ้โหดูครับกับเวลาที่เหลืออยู่นะครับปาโกอากาเซ ดูว่าเหลือเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับนาทีสุดท้ายแล้วของการทดแล้วนะครับ แมนยูไนเต็ดก็ เดี๋ยวดูผู้ตัดสินจะให้ หรือไม่ไม่พอครับโอ้ก็ จบเกมครับแมนยูชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับผิดพลาดอย่างไรขออภัยแฟนๆแมนยูแล้วก็บียาร์เรอัลด้วยนะครับถูกใจฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับมีความสุขในการรับชมฟุตบอลครับผมอย่าลืมไปชมของจริงกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นทีมใดก็อย่าลืมรอรับชมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ